มัน beyond dream จริงๆเลยที่เราได้ห้องนอนที่เราฝันไว้ และได้ร่วม journey เนี้ยไปกับอีเกีย ในห้องนอนจริงๆเป็นที่ที่เราอยู่รวมกัน นอนร่วมกันเนาะมันจะมีปัญหาแบบหลากหลายมากเลย ตั้งแต่แบบเรื่องของอุณหภูมิ ตัวเองกับลูกสาวเป็นคนขี้หนาว สามีกับลูกชายเป็นคนขี้ร้อน ในแง่ของเตียงนอนเนี่ยพอลูก 12 15เนี่ยเตียง 6 ฟุตเตียงเดียวมันเอาไม่อยู่แล้วอะค่ะ กลางคืนนอนๆอยู่ก็ต้องย้ายเตียง แต่ละคนก็จะมีมุมส่วนตัวของตัวเอง คุณพ่อเขาจะเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ลูกสาวนั่งถักโครเชต์ส่วนลูกชายเขาจะเล่นเกม พอทุกคนเขาทำกิจกรรมในห้องนี้กันหมดเงี้ย เราเองก็ต้องเอาบัญชีมานั่งทำในห้อง ก็เอากล่องอะไรมาตั้งไว้ของทุกคนก็มีมุมของตัวเองอะค่ะ แต่ว่าอยู่ในห้องเดียวกัน อันนี้เป็นโจทย์ที่เราเผชิญอยู่เกือบปี ดีใจที่อีเกียมาทำบ้านให้เรา พอได้คุยกับอีเกียนะคะ รู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ มันทำให้เราได้rethink ว่าเออ แล้วจริง ๆ เราต้องการอะไรกันแน่ ที่อีเกียเขาจะแนะนำได้เลยว่า เอ้ย อันเนี้ยมันเหมาะกับพี่ อันนี้มันเป็นสไตล์นี้
สำหรับเคสของคุณนั้นที่เป็น winner ของโปรเจกต์นี้ก็คือห้องจะเป็นห้องที่ค่อนข้างมีพื้นที่เยอะมากค่ะ แต่ว่าเขาอยู่กัน 4 คนในห้องนั้นจำนวนคนมันก็เยอะเกินไปสำหรับที่นอนตรงนั้นอีเกียก็จะเข้ามาดูว่าลูกค้าชอบสไตล์การแต่งห้องประมาณไหน มีฟังก์ชันอะไรที่ต้องการบ้างในห้องห้องนั้น จะเริ่มโดยการวางฟังก์ชันให้ลงตัว ออกแบบ layout plan มาดูเรื่องการเลือกเฟอร์นิเจอร์โทนสีให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์เดิมของคนนั้น แล้วก็โทนสีของห้อง
ตอนที่ finalize แบบอะค่ะ มีความรู้สึกว่าบ้าห้องนอนเราจะเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอ เราก็คิดว่าอีเกียก็น่าจะเป็น solution ที่ดีที่ตอบโจทย์ทำให้บ้านเราเป็นได้ดังฝัน คือตอนแรกเราเห็นสเก็ตที่เขาขึ้น 3D มาค่ะ อันนั้นก็ imagine ไปอย่างแล้วเนาะ แต่พอสัมผัสจริงอะมันได้มีความ feeling ของของจริง ๆ มีแสงจริงๆ โห ห้องมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ คือเตียงเราใหญ่แบบใหญ่จริงๆอะเพราะว่ามันเป็นเตียงสองเตียงต่อกันแล้วมัน seamless หลายแบรนด์จะไม่ได้มีรุ่นให้เลือกเยอะ อันนี้มันเป็นรุ่นเดียวกัน มันต่อกันได้พอดี ผ้าห่มที่เขาให้มาค่ะ เป็นผ้าห่มแบบอุ่นสุดของอีเกียนะคะ choice ของเขาเยอะเนาะเขาจะมีเป็นผ้าห่มที่ตอบโจทย์กับอุณหภูมิ มันก็จะมุมที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงของเรายิ่งขึ้น รู้สึก happy มาก ตั้งแต่ได้รับรางวัล ตอนนั้นก็ดีใจช็อตหนึ่งแล้ว ตอนเข้าไปดีไซน์อีเกียที่เขามาออกแบบให้ มันเป็นอะไรที่เราได้สะท้อนว่าเราต้องการอะไร และวันสุดท้ายที่ออกมาเป็นห้องจริง เห็นแสงจริง ได้สัมผัสจริง ได้นอนจริง สุดท้ายคนเราไม่ต้องการอะไรเยอะหรอกค่ะ ได้ใช้ชีวิตร่วมกันในห้องนอนหรือว่าบรรยากาศที่ทำให้คนอยากกลับบ้านอะขอบคุณมาก ๆ ค่ะ